คู่บุญญา สยามพัสตราเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงพระราชินีเสด็จงานกาล่าดินเนอร์ สยามพัสตรา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ทรงเป็นประธานกาล่าดินเนอร์สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีคุณหญิงณัฐิกา วัฒนเวคิน อังอุบลกุล ประธานสหพันธ์สมาคมสตรี นักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ หรือ สสทวท พร้อมคณะกรรมการในฐานะผู้จัดงานเฝ้ารับเสด็จ
ช่องวังหลวง
ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าไทยบริเวณโฟเยอร์ ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ส่วนที่ 1 นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องกับผ้าไทย ส่วนที่ 2 จัดแสดงประวัติความเป็นมาของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือ สสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ซึ่งมีองค์กรสมาชิกครอบคลุมทั่วประเทศ 22 จังหวัด และการดำเนินงานและผลงานที่โดดเด่นด้านต่างๆของสมาชิกของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยประกอบด้วย
ช่องวังหลวง
ด้านศิลปวัฒนธรรมไทย การส่งเสริมผ้าไทย โดยเฉพาะกิจกรรมเชิญชวนและรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทย ด้านเศรษฐกิจ ริเริ่มดำเนินโครงการรณรงค์สร้างวินัยทางการเงินร่วมกับภาคีด้านสิ่งแวดล้อม ดำเนินโครงการจัดการแยกขยะติดเชื้อโควิด -19 ทิ้งถูกผูกโบแดงโควิดไม่กระจาย ด้านส่งเสริมผู้นำสตรีและเยาวชน อาทิ โครงการผู้นำนักธุรกิจสตรีอนุรักษ์โลกตัวอย่าง และโครงการสตรีวัยก้าวหน้าด้านต่างประเทศ ริเริ่มจัดตั้งเครือข่ายผู้ประกอบการสตรีอาเซียนประเทศไทย หรือ เอเว่นไทยแลนด์ ขึ้นในปี 2560 และดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายผู้ประกอบการสตรีอาเซียนสากล ในระหว่างปี 2018 ถึง 2021 จัดการประชุมใหญ่ระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ช่องวังหลวง
ในปี 2561 จัดการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีนักบริหารครั้งแรกของภูมิภาคอาเซียน ในปี 2562 ส่วนที่ 3 ภาพ 90 ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจในการมีส่วนร่วม ส่งเสริม สนับสนุนผ้าไทย ทั้งนี้สหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดงานกาล่าดินเนอร์สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ขึ้น ภายใต้แนวคิดไทยนิยม เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทย ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทย ให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในต่างประเทศและในประเทศ
ช่องวังหลวง
นำเสนออัตลักษณ์ของผ้าทอท้องถิ่น เช่นผ้าฝ้าย ผ้าไหมไทย ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาของไทย รวมทั้งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ความภูมิใจในอัตลักษณ์ และการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ณ โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึก แก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน และผู้เป็นต้นแบบ สนับสนุนการใช้ผ้าไทย 90 ต้นแบบ สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์ เพื่อเชิดชูเกียรติ ยกย่อง และส่งเสริมบุคคลให้เป็นผู้สืบสานภารกิจ ด้านผ้าไทยให้คงอยู่เป็นอัตลักษณ์ของผ้าไทยที่งดงามทรงคุณค่า เป็นมรดกทางปัญญาของไทยสืบไป โดยได้กำหนดแนวทางครอบคลุมกลุ่มต่างๆ 9 ประเภทดังนี้ นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทย จินตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทย
ช่องวังหลวง
เชิดชูภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการเชิดชู สนับสนุนและต่อยอดผ้าไทย วิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทย ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี บูรณาภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทย หรือดีไซเนอร์ เอกวลันภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทย สสทวท สารธรรมรงค์ ภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสมาชิก สสทวท ผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทย สตรีรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิในผ้าไทย และบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทย จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยคณะกรรมการและการแสดงชุด สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วย
ช่องวังหลวง
วีดิทัศน์ชุด 90 ต้นแบบ สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์และการแสดงแบบเสื้อ ชุดผ้าไทย สยามพัสตรา ภูษาสง่าศิลป์ ผ้าไทยร่วมสมัย ไทยนิยม โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ ส่งเสริม และเผยแพร่ผ้าไทย ให้มีความร่วมสมัย สามารถสวมใส่ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส และคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นไทยได้อย่างสง่างาม สร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวัน และสร้างให้เกิดกระแสนิยมในการแต่งกายด้วยผ้าไทย รวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทย และเผยแพร่สู่สากล โดยผ่านเครือข่ายองค์กรสมาชิกนานาประเทศ การแสดงแบบเสื้อในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้เป็นต้นแบบผ้าไทยกิตติมศักดิ์จากแวดวงต่างๆ เป็นผู้แสดงแบบเสื้อกว่า 70 คน และจากนี้เป็นต้นไป ทุกองค์กรของ สททวท ทั่วประเทศ จะได้ไปดำเนินการต่อยอดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ ต่อยอดในท้องถิ่นตนเองในเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทยตลอดปีมหามงคลนี้